สวัสดีค่ะ,คะวันนี้เพื่อนก็เพื่อนซื้อเค้กมาฝากเค้กมาฝากเป็นเค้กวาเลนไทน์ Valentine. Happy Valentine's Day เพื่อนเขาก็จะกลับบ้านแล้วแต่ก็วันนี้ก็ก็จะกินแบบ ช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเค้กมันมันอยู่ในกล่องมันก็กินได้นา้สวัสดีค่ะแตปป่ Happy Valentine Day ค่ะรักทปปี่พานายาต้องส่ง Happy v a l ์ n t i n e Day h ป p p y h a ป p y วันหัวใจของทุกทุกคนมากินเค้กกันค่ะคือเพื่อนหนูซื้อมาฝากนะคะแล้วก็กินด้วยกัน

มากินกันค่ะอร่อยมากยัดแต่ก็กินเค้กกันค่ะเค้กวาเลนไทน์เพื่อนก็นจกัดการบ้านแล้วพี่น้องน้านน่านตีว่าเขาสช่มาก Jeg sa at um, um, i dag og så der, og og um, du du kommer do og do det fast, men det er sånn hele tiden, for for bor litt for lenge bort, og så, Ja, ja เด็กน้อยเห็นนี่เด็กน้อยก็จะห้องห้เพื่อนคือแบบว่าเห็นการลาจ่ายเห็นเสีเล็กน้อยก็ยกจะลอกลองไห้คือกันกับสอนนั้นสอนไม่ใหญ่น้อยมากกับไม่พินมากมันมีการไฮไลาย,รรายมันมีอินเนาะแบาบงทีนี่ย่างสุดนี่อาจจะกลับบมาเล็กน้อยก็คือห้องไห้อีกได้แบบ ว่าในในการคุณเคยเราได้บัดนี้ได้เล่นน้ำคเคยได้เล่นน้ากันอย่างสิงเราบัดทีเนี่ยจะจะไปในเดือนมิถะนายนน้อยเข่ากับไฮตามน้ำในเดือนมินายน่ะให้อยู่ต่อนี้เขานาวอยู่นี่จักหน่อยเพื่อนร็จกับแล้วเพราะว่าบระหยัดปลูกขามากถ้าเขาปลูกปลูกขามากตอนนี่เขาจะงอแง่เป็นบ่อระ ไปเขานอนแอม่นวินบ่ค่อยสบายแม่นวินเป็นวัดนิดนึงเป็นลำบากแม่วินทักซะตัวตามไขวนไปไปดูร่ายบายีดูสวัสดีค่ะจาวาดาแแลวอรงรรัวอ

Wow. <S <s สวัสดีค่ะพีน่าตื่นแล้วโอเคเดียวหลบไปพีน่ตื่นแล้วค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยน่ากินหอกกุหลาบเดอกอกติดไ

Nå slipper du å ligge mer hos meg, hører du ikke? Nei. Hun liker deg. Ja. Nå

ไมววินเริ่มร้องไห้แล้วพี่น้องเริ่มห้องไห้แล้วมาเพื่อนเราจะไปเป็นคือกันกันกบเมื่อนั่นเมื่อแม่ใหญ่หน,น่อยจะกลับบ้านเนาะแม่พินแม่วินเริ่มห <c oughs> ้องไห้ยละเข้ามาลูก <c oughs> มามาเข้ามาบ้า,บา,บา

<håll> meg la, meg la, Mamma, da ja, gjør du den ja. OK? Ja. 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 Ja.

说不放了，那哈 <Ja. S 1> <Ja. S 2>，呀、ja,，免得叫人闹我们来，再来帮恁来，就这么说，就是恁说啥就是啥，是吧？当然，当然，当然了，对。 เดินกำลังก,กับแล้วจ้ะพี่น้องขอโทษเด้อจ้ะลีน่ากินอย่างเดียวแต่แม่นวินหองไห้แล้วก็แม่นวินเอ่อโอเคโอเคโอเคแม่นวินหองไห้แล้วก็แม่นวินบ่ค่อยสบายอะไก็เลยบ่ได้ไปอนุบาลเนาะแเพราะว่าแม่นวินเป็นเป็นน้ำมูกเป็นวัดทีที่แม่นบอคอยไอ้ท่าทนาแล้วแต่ลีนา่าลีน่าบ่ได้ไอ้เนาะหลกเนาะนเดี๋ยวโฮสเตยเงียบเสีงอื้อ

ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะจ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนูกับลูกๆแล้วก็ขอบคุณเนี่ยถูกกำลังใจขอบคุณทุกท่านเลยที่อยู่น้ากันมากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะจ่ะเนี่ยูก,ก็จะทําไปเรื่อยๆนะจ,นจ่ะเนาะใช่ไหมนั่นก็ยิงด้ะ till the So you say, hey-do. <laughs> hey-do.